เดี๋ยวผมวนไปรับ
ตอนนั้นป้าออนก็ยังทำงานอยู่
ดูมัน นั่งดีๆนะลูก
แม่น้ำมันต้องปาก
ไม่เป็นไรอ่ะ
เปโป้
อะไรปีโป้ ยิ้ม จับไม้มา จับไม้มา จับไม้ อยากขึ้นป่ะ
ไปขึ้นสิ
เราโตนะต้องโตก่อนนะตอนนี้เด็กเล่นไม่ได้นะ สนุกไหม
ไป สนุกกูแต่ก็จะที่ถึงรถไฟดีเซลอ่ะ ได้สองคนเลยใช่ไหม ใช่ สองคนเลยเหรอ
มา
โรงเรียนสนุกไหม
เราสนุกปะ
สนุกดิ
แล้วพรุ่งนี้ไปอีกไหม
ไม่ไปอีก
เฮ้ยเมื่อกี้ครูบอกให้ไปอีกนะ พรุ่งนี้เจอกันนะครูบอก พรุ่งนี้วันหยุดพรุ่งนี้วันเดียวแล้วก็อยู่2 วัน โอเค
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวกูลุกขึ้นให้
อือฮึ
เดี๋ยวก็เล่นเกม
อือฮึ
เอากูเล่นเกมได้ไหม
ได้
เดี๋ยวกูได้
โย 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 โอ้โห โย โอ้โห โอ้ โย มันเหรอ อ๋อ ตัวอะไร
ตัว E
V
V เหรอ
ใช่ V ไม่ใช่ E V
V ดอกไม้ใช่ไหม
โอเค
ของคุณแม่ค่ะกราบลงไปเลยค่ะลูกกราบลงไหน บอกรักคุณแม่หรือยังคะบอกรักคุณแม่ด้วยค่ะลูก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ่ะ
ไอของดูที่คงไม่สัตว์
อืม
ไอเคฟันหักกัดคนไม่เข้า
<laughs> ช้อนมาแล้ว ไม่เป็นไรอาบน้ำ
ฟ้าจะโดนก็ไม่
อาบน้ำทีเดียว ไม่เป็นไร
ครั้งหนึ่งกันมาแล้ว
อือหือ
มีรถไฟกับเพอร์ซี่
อือหือ
อยู่ด้วยกัน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
<laughs> เผาเร็วมากอ่ะ
Happy birthday
เย้ตบมือหน่อย
วันเกิดพ่อ ครับ ป๊าครับ
ไหนดูการ์ดสิ
นี่ครับ
มีรูปอะไรบ้าง
รูปเค้กกับรูปโทฟุขี่ อันนี้ใครวาด
ใครอ่ะ
เลเกอร์ ใช่แล้วไททันพวกเราทุกคน ไอเจมานี่
Birthday to you. Happy birthday to you.
อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในทะเลนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการเต้เอ็กไวเออร์แล้วก็ทีอาร์
<laughs> ตื่นแล้วก็ดูแท็บเล็ตแต่เช้าเลย
ตอนนี้ผมอยู่หน้าชิงช้าแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปแล้วครับ ดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัด หอยครับ นี่คือวัด เก่าแก่ที่อยู่100 ล้านปีนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว ตอนเมื่อกี้มันวุ่นวายมากเลย เนี่ย คันใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ สนุกสนานสนุกใจวันนี้ผมจะมาฉีดน้ำเล่นๆ ตอนนี้เราทะเลตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ที่ทะเล เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะไปที่โรงแรม ปุ๊บปุ๊บ
อะไร
ของสูเด็ก
เป็นไง กล่องสุ่ม birthday ไหม เฮ้ย
เฮ้ย มีเงินเพียบเลย
หยิบมาทั้งหมดดิ
โอ้โห
โอ้หนาไหม
ปึกเลย
ไหนดูดิ
อะไรอ่ะ
โอ้ ปึ้ง
เมื่อกี้มันสั่นแรงไหมคะ
ครับข้าวเรามาแล้วครับ
มีอะไรบ้าง
Day to you
เขามีลูกแล้ว
พิเศษหรือว่าไม่มี
ไม่มีกันบ้าน
นี่น้องชาย โตจะเกินพ่อแล้ว
เจ็บนี้รถปูอัดรถปูอัด
ปัตตานี เดี๋ยวดูอินเสิร์ตกันคร่าวๆ
ยินดีด้วยนะคะ
เมื่อลูกชายกำลังจะเป็น graphic designer
วาดมือไม่ได้
เออปั้นน่ารักดี
ครั้งแรกเนี่ยที่ชื่อมันไม่ได้ชื่อพ่อกับแม่ มันชื่อคุณเลโก้
อะไรอ่ะ
อุ้ยร้อนนาน
มันคืออะไร ก็
กูทำได้แล้ว สวัสดีครับทุกคน